วันนี้เจอสภาวะอากาศที่ร้อนมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ ขอแนะนำไอเทมเด็ดสำหรับหน้าร้อนนะคะ สองตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ผิวของเราไม่คล้ำเสีย แล้วก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะคะ แนะนำตัวสเปรย์น้ำแร่นะคะ ให้ใช้ก่อนที่จะเติมเครื่องสำอางนะคะ ระหว่างวันนะคะ วิธีใช้ก็คือแร่เนี่ยนะคะ อยู่ห่างจากหน้าของเราประมาณหนึ่งฟุตนะคะ เสร็จแล้วก็ฉีดนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ไม่มีน้ำมันสามารถเติมได้ระหว่างวันเลย จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นสดชื่น แล้วก็ไม่หมองคล้ำแห้งเสียด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำแร่จากธรรมชาติผสมสารสกัดจากกลีบบัวนะคะโหแบบตอนนี้คือฉ่ำมาก หน้าชุ่มฉ่ำแล้วก็รู้สึกเย็นสบายผิวมากๆเลย อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวโลชั่นป้องกันแสงแดดตัวนี้นะคะ ตัวนี้ Giffarine Multi Protective Sunscreen นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกเลยนะคะ แล้วก็ พี เอ ถึง สี่ บวกด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อโลชั่นน้ำนม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าความพิเศษของเขาคือไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะทุกคน เป็นสูตรโลชั่นที่เวลาทาเข้าผิวแล้วจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ อันนี้อิ๋วจะใช้ทาทั้งบนหน้าเลย แล้วก็เวลาออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย อิ๋วจะเอาชโลมที่ตัวไปเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนเช้าเราจะทาโลชั่นบำรุงผิวโลชั่นกันแดดมาบ้างแล้ว แต่ว่าถ้าแดดแรงขนาดนี้นะคะ เราสามารถเติมกันแดดได้ในระหว่างวันเลยนะคะ ตอนเช้าเราแต่งหน้ามาแล้ว ตอนบ่ายเราเจอแดดแรงขนาดนี้ ถ้าเราต้องการปกป้องผิวเราอีกระดับหนึ่งนะคะ ให้บีบครีมกันแดดมาวอร์มนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เอา tap ลงไปที่หน้าของเราเลยนะคะ จริงๆแล้วทารอบเช้าก็พอแล้ว แต่ถ้าใครเป็นคนที่แบบ เฮ้ยไม่ได้เลย ฉันต้องแบบกันแดดฉันจะต้องอยู่ที่ตัวฉันตลอดนะคะ ก็สามารถเติมลงไปเพื่อความมั่นใจได้อีกนะคะ นี่ก็เป็นทริคผิวสวยสำหรับวันนี้ที่นำมาฝากทุกๆคนนะคะ อย่าลืมไปลองใช้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ออกไปเปรี้ยวได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย